ครับ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ครับ สิ่งหนึ่งที่ผมว่าเป็นความโปรดปรานหรือความเมตตาจากพระองค์อัลลอฮ์ก็คือ การที่พระองค์ไม่ให้พวกเรานี่รู้ถึงวันตายนะ ไม่รู้ถึงวันที่เราจะตายนะ ผมว่า ถ้ามนุษย์รู้ถึงว่าวันไหนคือวันที่เราตายนี่ ผมว่า มนุษย์คงจะมีแต่ความ <laughs> ผมว่ามันเป็นเรื่องที่มนุษย์คงจะทำใจไม่ได้นะ คงจะมีแต่ความรู้สึกว่าหดหู่นะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่พระเจ้าไม่ให้มนุษย์รู้ว่าวันไหนที่เป็นวันที่เราจะตายนะ ผมว่าถ้าคนเรารู้วันตายนี่มันจะทำให้เรานี่หดหู่นะ เหี่ยวเฉาอ่อนล้าไม่มีแรงหมด เขาเรียกว่าหมดอาลัยตายอยากนะ <laughs> ประมาณนั้นนะ เคยเห็นไหม เพื่อนเคยเห็นไหม เวลา ผมก็เห็นภาพที่เวลาคนเขาเอาคนไปยิงเป้า เวลาเขาประหารชีวิตนะ เดินก็ไม่รอดแล้วมัน โอ้โห หมดเรี่ยวหมดแรงนะ นักโทษประหารนี่เวลาเขา ผมเคยฟังพวกคนที่เขาเป็นพวกมือ เขาเรียกเป็นมัจจุราช เป็นที่เขาเรียกเขายิง คนที่ทำหน้าที่ยิงเป้า เขามาทำ YouTube แล้วเขาเล่าให้ฟัง เขาบอกว่า นักโทษแดนประหารเนี่ยเขาจะไม่บอกเลยว่าวันตายของเขาวันไหน แล้วเวลาเขาจะเรียกนี่ เขาก็จะเรียกให้ออกมาเฉยๆ เขาจะให้ออกมาจากห้องขังเฉยๆ โดยที่ไม่ได้บอกว่าจะเอาไปยิงเป้านะ นั่นคือเป็นลักษณะหนึ่ง คือว่าการตายเนี่ย เขาจะไม่ เขาเรียกว่า เขาจะไม่เปิดเผยให้ผู้ต้องหานั้นรู้ ผู้ที่ถูกขังนั้นรู้ เพราะว่ามันก็ถ้ารู้ก่อนมันจะมีอาการทุรนทุรายแบบว่า อาลัยตายอยากอะ คือว่าหมดอาลัยตายอยากอะ แล้วก็เขาเรียกว่าร้องแบบว่า ผมว่าร้องครวญนะ โอดครวญอะนะ ก็เป็นเสมือนมนุษย์เราเลยนะ ที่ว่าอยู่ในโลกดุนยาเนี่ยก็ไม่ได้รับการเปิดเผยในเรื่องวันตาย เพราะว่าเป็นสิ่งที่มนุษย์ไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้ ผมว่าเป็นความเมตตานะ ถ้าเรารู้ก่อนผมว่าเศร้าเหมือนกันนะมนุษย์ <laughs> ถ้ารู้วันตายก่อนนะ จริงๆไหมนะ เพราะว่ามนุษย์นี่มันก็เรียกว่ารักชีวิตในโลกดุนยา อยากจะอยู่นานๆ ก็หาสูตรให้ตัวเองกันนะ พยายามจะสร้างสูตรให้ตัวเองอยู่ได้นานๆ ไม่เอาชนะหรอกครับชีวิตนะ เมื่อถึงเวลามันก็ต้องไป วันนี้คนมาตกปลาเยอะนะ ไปดูสมาชิกดูเขาได้อะไรกันบ้าง ได้หรือไม่ ประมาณนะ อ๋อ ตกกุ้งครับ เนี่ยได้ไหมเนาะ เนี่ย ตกปลาเลยครับ มีความใจเย็นครับ สมาชิกตกปลา ต้องใจเย็นๆ นะครับ เขาเรียกว่าใจรักครับ คนตกปลาตกกุ้ง ไม่ได้หวังกินครับ เอาความสบายใจ